สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองน้องสุดาสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องสุดาก็สิบ่ไปไสเบิดมื้อ มื้อนี้อยู่เฮือนเบิดมื้อพี่น้อง เพราะว่าพยาธิมันระบาดแฮงนะพี่น้องเอ้ย พยาธิโควิดหั้นนะ เขาก็สิรถรางเขาก็สิกักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ บ่มีการเดินทางเนาะ ก็สิอยู่บ้านไผบ้านมันนะ ข้อยก็สิบ่ได้ไปไสแหละพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เฮือน
เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เฮ็ด
เฮ็ดหยัง
ให้แม่มัน ไก่มันมักเข้าหั้น เข้าทางในหลายมัน เพราะว่าเพิ่นเปิดฮ้านเผอเด้ ก็เลยมาเฮ็ดฮั้ว เพราะว่าฮั้วมันห่าง ไก่มันเลยเข้า
กำลังมีตอกฮั้วพี่น้องเอ้ย ตอกฮั้วกันแบ้กันไก่มันเข้าไปในนะพี่น้อง เพราะว่า FC เพิ่นว่าให้เวลาว่างนะ ถ้าว่างให้ถ่ายแป้นให้เบิ่งแหน่หั้นนะพี่น้อง ถ่าย ก็สิมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดสังมื้อนี้นะ เพิ่นเฮ็ด <laughs> เฮ็ดสังพี่วะ
อ้อมฮั้ว อ้อมฮั้ว
โอ้ เพิ่นอ้อมฮั้วพี่น้องเอ้ย นี่ ย้านไก่หรือว่าแบ้อันเข้ามากินผักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลูกผัก
สิบ่ได้ไปทางใดดอก โควิดมันเข้า เลยบ่ได้ไป มีรถแล่น
รถเขาก็ รถเที่ยวเขาก็กักเบิดแหละพี่น้อง เขาบ่ให้แล่นแหละ บ้านไผบ้านมัน อยู่เฮือนไผเฮือนมัน เพราะว่าพยาธิมันอยู่ลาวมันติดหลายคนนะพี่น้องเอ้ย เขาก็เลยกักรถไว้ บ่ให้แล่น รถแล่นพี่น้อง
นี่เนาะ ซ่อมฮั้วเก่ามันแบบนี้นะ
รถบ่แล่นก็เลยบ่ได้เมือติ บัดนี้รถเขากักไว้แหละ บ่ได้เมือซ้ำ พู้นแหละ ถ่ายรถเขาเปิดพู้นแหละ จักยามใด
ทำอะไรครับ ปิดไว้แน่ มีแต่ว่าอุ้ม หมอนี่เฮ็ดเวียกอยู่ก็หลาย อ้าว เฮ็ดเวียกก็ตี
เบิ่งปีนกกไม้พู้น จักลูกผู้ใด
อุ้ยของนี่เด้
ลูกไปหลานไป
ลูกอึ้งเนาะด่า น้องสลา เจ้าอะไรลูกอึ้ง ลูกอึ้งผีบ้าเนาะ
เพิ่นก็สิมาเอาไม้ไป ตอกเฮ็ดแบบ เตียงนะพี่น้อง
แบบผ้ากับผ้า
แบบฟ้าเนาะตอกแบบฟ้านะเฮาก็ตั้งเลียนไปนำหน้าขัว มันจังไก่ก็บ่เข้าอิหยังก็เข้าบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าปลูกผักปลูกนางหั้นน่ะมัน ไปก็บ่ นี่พี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ด เป็นแบบ ฟ้าน่ะพี่น้อง เอาไม้ตอกเฮ็ดเป็นเดบเป็นเดบเฮาก็ สิไป อัดละขัวนี่ที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว เพราะว่ายังบ่ทันมีเงินเฮ็ดโกแบบว่าเฮ็ดกำแพงคือเขานะพี่น้อง นี่เฮาก็สิเอาไม้เฮ็ดไปก่อนเนาะ เอาไม้ซักแบบนี้ไปก่อน นี่
ไม่ง่ายไรให้ไป
ก็สิตอกก่อนพี่น้อง
ตอกเอาเฮ็ด เอาไม้เฮ็ดเอาพี่น้องเลย ยังบ่มีเงิน สิก่อกำแพงเพิ่นทางบ้านข้างๆอ่ะเพิ่นก่อกำแพงอ้อมหมดแล้วยังแต่ข้างนี้พี่น้อง
นี่เพิ่นว่าสิก่อแบบนี้เนาะพี่น้อง บ้านเขานะเขาสิก่อแล้วแต่ว่ายังแต่ข้างนี่ยังบ่ทันได้ก่อพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบ คือพ่อแม่พี่น้องเห็นแหละเนาะ สิเอาแบบนั้นเอาตันเอาเพราะว่าเรายังบ่ทันมีเงินนะพี่น้องเราก็เฮ็ดแบบนี้ไปก่อนเนาะพี่น้อง นี่ไม้เพิ่น ไม้เขาซอยเฮ็ดแบบ
ว้าวอีหยัง
เป็นอันนี้ เอ้า นี่พี่น้องข้าวเปียก กินอยู่ห้านกินอยู่ห้านตัวเองเนี่ยพี่น้องเฮ็ดเองเนี่ยกินของเรา <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ เฮ็ดเองได้นี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่ามันยังบ่ทันแล้วพี่น้อง
เอ๊ะมันเป็นสี่แจแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เพราะ
แต่ว่าอันนี้ก็มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ทันได้แล้วดอกนี่
ค่ำแล้วเนาะ แต่ว่าเขาสิเฮ็ดแบบนี้ก่อขึ้นไปเนาะเลี่ยนๆขึ้นไป นี่
โอเคสบายดีพี่น้อง
โอเคพี่น้องน้องสุดาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนแล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามน้องสุดาเข้ามาหลายๆเด้อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามน้องสุดาหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ ให้เป็นกำลังใจให้น้องสุดาแน่ค่ะ กดไลค์กดติดตามน้องสุดา สบายดีบ๊ายบาย